สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น จะเปลี่ยน skin ก่อนนะ
นี่มันไอ้ตัวนี่มันฆ่าไอ้โจรเนอะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว skin เนี่ย ไม่เปลี่ยนนะคะ ขอ skin เดิมนะครับ โทรศัพท์อาจจะ lag นิดนึง โอเค จะเล่นเซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟเองนะคะ เซิร์ฟจุดๆๆแล้วกัน มีชีวิต หรือว่าไม่มีวะ อันนี้ไม่มีนะคะ ขออยู่ตรงนี้แหละบ้านเนี่ย เพราะว่า
มันกินอันนั้นบุใจโด เฮ้ โอเค
แล้วก็โต๊ะครับแป๊บหนึ่ง
โอ้จังเลย โอ้
อันนี้ แป๊บ
ตัว มา
ไม่มีทองว่ะ
ไอ้ตัวใหญ่ๆมันฆ่าไอ้โจรได้เด้อ
หาที่ขุดไม้
มันทำอาหารไอ้มันทำอาหาร ตังกุ้งลงไป
โอเคนะครับ
บอกว่าตังกุ้งต้องมาซื้อก่อน
ตอนนี้ไม่มีไม้
ต้อง
นะจ๊ะ ทำไม้ก่อนดีกว่า โอเค จะสร้างบ้านตรงนี้แหละนะคะ มีเหมืองด้วยนะ ไปขุดดินมาแป๊บนึง
นี่ตัง
เราจะขึ้นไง โอเค ขุดดินนะคะ วาย น้ำทะลักนะจ๊ะ ขอดินแป๊บนึง รอรวยก่อน ไม่อยากขุดมาได้ อย่านะ น้ำอย่านะจ๊ะ โอเค ที่ขุดของเรานะคะ อยู่ในบ้านนี้ละกัน ของในเนี้ยเนาะ หาประทางไปแดกไป เอาชีวิตรอดนะคะ แต่ขนแกะตอนนี้ไม่มีเลย นี่กูจะนอนไหม
เด็กๆ น้องโอ๊คโทรหาแม่หรือยัง
น่าจะ
โทรหาแม่ไป บอกว่าเราอย่านอนตียี่มินนี่กะไป แม่จะได้บ่ห่วงไป
อันนี้
ถามน้องดิ
อันนี้เธอสั่งโทรศัพท์น้องวันนี้
เออเอามา มาบอกเบอร์มา
087นั่นมาทำไอ้
เสียบแบต iPad มี่ มา
แม่ iPad
โอ๊ค ว่ามาลูก
087
เออ
193 1438
เอา iPad มาให้แม่ แบตยังบ่ได้ชาร์จเลยนะ
โอ้ อันนี้คือเหมืองเลย
มาน้องมา มาหาแม่เลย
ขอไม่ทำเป็นบ้านละกัน เดี๋ยวไปสร้างบ้านที่อื่นเนาะ อันนี้คือเหมืองของเราดีกว่า แล้วบ้านจะอยู่ที่ไหนดี
กินยาก่อน
โอ้ยจะพังแล้ว
มันจะตายด้วยเด้อ
แม่บอกอารุณเด้อว่าโอ๊คนอนนี่นะ
อันนี้คือแม่
เออ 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 เออ
ก็แม่เราเอาชุดมาเปลี่ยนไปก็ได้
เออ เออ เออ
แม่โอ๊คบอกว่าเอาชุดมาเปลี่ยนแต่ก็ได้
ไปของแม่เลยลูก แม่จะได้เข้าบ้านเนี่ย แม่ไปเข้าบ้านข้างนอกก็ลูก
เฮ้ย แกได้เวลาตายของแกแล้วล่ะ ว้ายขึ้นไปแล้วเหรอ
ถ้าห้าปีโอเวอร์อาหารดูถ้ามันโตดู มันจังก็โตเตี่ยเหรอ
โอเค
ถ้าโตก่อนเนอะ
โต๊ะครับกูไปไหนวะ
ถ้าไอ้มังกรตีนี่ดีกว่านี่
หาแคป บ้านอะ
มันจะหัวโตอ่ะ นะ
ตกเลยนะจ๊ะ ว่าบ้านฉันอยู่ไหน อยากรู้ว่าเริ่มขุดตรงไหนลืมไปหมดแล้ว เคป เคป อย่ามา อย่าเพิ่งมานะเคป
มัน
ขอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เปลี่ยนที่ โอ้โห คิดผิดจริงๆ
น่ะมีเบอร์ปอกอ่ะ
เบอร์เปล่านี้ค่ะ
แม่บ่ฮักอ่ะ
แม่ นอกจากเบอร์เปล่าได้ เอาเบอร์เปล่ามากัน
พาสอง